อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับ เอ้า สิพากันไปไสก่อนบ่เนี่ย
ฮะ
พากันไปไสก่อน
จะไปกินอาหารญี่ปุ่น
ไปกินอาหารญี่ปุ่น
เออเขานาเขาก็น่าจะเปิดเปิดเรามั้ง
โอ้ บ่อยู่ไสล่ะ
ปั๊มน้ำมันเนี่ย
ปั๊มน้ำมันนี่บ่ปตทนี่บ่อ๋อ
ใช่ หาร้านสาวกัน มาลูก เดี๋ยวจะไปหาซื้อ
นี่ก็บอนสีฮะ อันนี้บ้านน้องสาวนะครับบ้านน้องสาวอยู่ใกล้ๆกันในหมู่บ้านเดียวกันครับ เพิ่นก็ซื้อไว้อีกห้องหนึ่ง ปทุมธานีนะฮะ โอ้คิวน้ำมันรถ ยาวมาก่อน อ่ะช่วงพักผ่อนครับตอนนี้ก็ แอดมานานะครับ ว่าจะไปซ่อมรถพอได้ไปครับน้องสาวชวนไปกินข้าวก่อน
ตอนนี้เรา
มีเบล มีเบล มีเบล
เฮ็ดเวียกบ้านเมื่อเช้านี่เฮ็ดเฮียน อันนี้ถูไปรอบนึงแล้วเดี๋ยวจะลงมา
เอ้าทำไมกระเบื้องร่อนอย่างเงี้ย
คนมาอยู่มันพ้องแม่อ้าย
บ่
มันจังว่าจะได้
เอ
จะได้เฮ็ดเทื่อเดียวว่าก็จะรีโนเวทบ้านใหม่เบิดนี่
อ คนมาอยู่มันร่อนเนาะ
มันร้อนแล้ว แต่จะตนคือหยัง ร้อนมาเบิดนี่แถวนี่แม่นเบิดนี่
เออนี่ร่อนร่อนตรงนี้
ก็เลยว่าจะเปลี่ยนใหม่เทิงหลังเลย ให้มันร้อนคักๆก่อน
คือยังมันสุดนี่แหละตะวายอยู่บ่ แม่นบ่ แม่นบ่ มาสุดเด้อนี่เด้อ
แต่ว่าคนคนบ่อยู่มันก็พ้องเหรอ
เออ มันต้องถูซุมือโดนน้ำซุมือบ่
แม่นมันต้องโดดน้ำโดดหยังมันบ่ค่อยได้โดดเลย มาไปล่ะ
คือสายมากเลย น้ำข้ามจริง
เป็นรถคันเดียวป่ะ
เธอจะไปขัดรถเธอก็เอาไปดิ ไปที่บ้านไหนไปขับส่วนตัวกับครับ บ้าไปเปล่าเปล่าบ้านอยู่บ้านนะลูก
ครับดีป่ะคันนี้ปุ้ย
บ่
คันใหญ่ป่ะ
คุยคุยครับบีเอ็มเด้อ
อืม
กับพี่
รถยุโรปเนาะ
เออ ว่างเคียงเจว่างว่างอย่างนี้ เคียงเจบ่ที่ไหน
ไม่รู้
นี่เคียงอะไรนะ
ออกมาขี่ไว้ก่อนซ่อมรถซ่อมแล้ว
อ๋อ รถอู่เขาให้มาให้เอารถมาใช้รถอู่เขาป่ะเนี่ย
เออยืมรถยืมรถเขาเจ้ามา
อ๋อ
เออมาจะรู้ต้นรู้ต้น
ไปหาเบิ่งอะไรก่อนกันชนหน้า รถเฮาก็ได้ ซ่อมก่อน
ไปตับหินจะบอก
ตกหลุมตกหลุมมันใหญ่ รถต่ำ ตกหินแล้วมันหน้ากากแตก ตกหลุม
บ่
โอ้ย ไม่ผ่านเนาะ ไม่เกินห้านาที
ไม่เกินห้านาที
แต่งยังขัดไป
มันมีต้นโผล่ขึ้นมาทีหนู ตะกี้มันก็โผล่อยู่เหรอ แล้วมันก็ยุบค่ะตอนนี้มันโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว
เอาบ่ได้เอาหน้ากากมาพี่
ตอนนั้นก็ค่อยมักน้ำอะไรดอกก็เองโต
สิเข้าร้านเขาได้ปะล่ะ
แต่ว่าหด
บ่ได้เด้หนูยังบ่มีหน้ากากคือกันอยู่ในรถเอาหน้ากากเก่า
หด
เอา
มาใส่เด้นี่
ต้องไปเอาหน้ากากอยู่บ้านซะนะ
บอกให้ฝากมาให้เด้ล่ะ
อยู่ในรถพุ่น เข้าไว้ในรถ หน้ากาก
หน้ากากเอ็นนี้ก็ใส่ได้ตัว
อืมมาใส่น้ำกันตัว
เบย เบย รอนะลูกเดี๋ยวแม่จะซื้อกับข้าวมาฝาก
นี่ครับ เอฟ ซี บ้านน้องสาวฮะ
กับข้าวลูกหมดใช่ไหม
ไม่ค่อยอยู่บ้านนานๆมาทีนึงนะฮะ
เร็วๆผู้ใหญ่รอ
กับข้าวลูกหมดใช่ไหม
กระเบื้องกระเบื้องร่อนหมดเลย ในบ้านนะ
ผมไม่แห้งมันบอกผมมันแห้งให้
ต้องรีโนเวทใหม่
นี่เด้บ่เห็นด้วยกัน
ผมมันแห้ง เพราะผมก็แห้งมันแหละ
อันนี้บอนสีของแอดมาน่าแหละครับมาฝากเพิ่นไว้นะครับหมามันดื้อเฮียน เดินไปถอนบอนบอนสีที่มัดฮะ
ใส่ปุ๋ยหรือว่าน้ำไรเนี่ย
ขาก็ขาบ่ได้นะครับ
ถูถูออกหมดแล้ว
ว่าก็ว่าบ่ได้นะ
แล้วบอกมันเป็นขาบขาบไปทอดถู
หมาเจ้าของนะ นะต้นละ สองพัน สามพัน มันก็ถอนทิ้งหมด
ก็รู้คือกันว่า
ก็ได้เอามาไว้ตรงนี้บางส่วน
มันมาน้ำสายหรือว่า
จะเป็นตะมีไหน
ระเบิด
เลี้ยงหมาไว้สองตัวนะฮะ
ว่า ระเบียงมันมีน้ำขังแล้วมันก็เลยซึมลงมา
บ้าน
เจ้าก็ซึมโพด ซึมมาแม่นหัว
วันนี้จะไปกินข้าวกันครับพี่น้องน้องสาวจะพาไปกินข้าวกัน ฟาง เขากล้องอ่ะ กล้องไม่มาเหรอ
ตอนนี้รอรอแล้วลูกนะรอรอเดี๋ยวก็วิ่งมา ไปรถออกไป
โทษโทษไปกินก็ให้ได้กินแบบต้มกัน น่าสงสารจริงๆนะ
นี่มันตามมาแล้วเนี่ย <laughs>
ไม่ต้องเอามา ไปปล่อย
ตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
เอาเอามันไปไว้ในไป เอามันกลับไป
ชอบวิ่งตามตัวนี้
แล้วมันจะวิ่งตามรถนะทีเนี้ย
มันมันขนาดปีนยังมันยังปีนได้เก่งมากเลย
เอาวิ่งวิ่งพาวิ่งกลับไปแล้วกลับมา
เออแล้วบอลสีไม่พังก็เหรอหน้าบ้านน่ะ เอา เดี๋ยวภาพเดียวหน้ากากยศนะ วนออกไปคุณ เดี๋ยวหน้ากากก็ได้สมบัติกันนะ
ถ้าต่อไป
น้องสาวลาพาไปกินข้าวครับผม
เดี๋ยวพี่เมย์จะจะข่าวว่าหนูลืมหนูก็ได้กุญแจออกมา
เธอมีหน้ากากอีบ่บี
ฮะ
หน้ากากเธอมีอยู่บ่
หน้ากากเนี่ย
หน้ากากปิดปากเลย
พี่ปุ๋ยมีอยู่ในรถ
บ่มี นั่นใส่อันเก่าหน่อยเดียว
เออเดี๋ยวไปเอาซะนะ
ตกก็บ่มีบ่
เออมันใส่อันเก่า
มา
เนียนเก่าไหม
ว่าอันเขาสำรองมาเล่นเลยอันใหม่
บ่ บ่ได้ใส่นะเฮ้ยคือมีห้อย
ห้อยหยัง โอ้ยมันก็เป็นจังสีลาเอาไว้ในกระเป๋ามันไอ้มันมีไอ้นั่น ไอ้
มันคือโครงได้โอ้ยบ่ใส่แล้วเดี๋ยวย่างเปรียว
งั้นก็ต้องไปก็อีก อันนี้เขามันติดไอ้พิมเสน
บ่
พิมเสนไง
เออเอออ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ อ่ะพักผ่อนหย่อนใจกับพี่กับน้องครับพี่น้องน้องสาวพาลาพาไปกินข้าว นะครับขอบคุณกำลังใจครับ